สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแพรวซ่านะคะ วันนี้นะคะแพรวจะมาสปอยหนังเรื่องพรานป่าและราชินีน้ำแข็ง เป็นภาค 2 ต่อจากเรื่องสโนไวท์และพรานป่านะคะ เป็นหนังแนวแฟนตาซีฉายเมื่อปี 2016 ค่ะ เรื่องราวเริ่มต้นที่ย้อนกลับไปในอดีต ตอนที่ราชินีผู้ชั่วร้ายลาวินนายังไม่ถูกสโนไวท์ฆ่านางก็ยังคงทำอุบายแบบเดิมๆ โดยการทำให้กษัตริย์หลงในรูปโฉมและฆ่าเขาทิ้ง จนนางได้ขึ้นเป็นราชินีของอาณาจักรนั้น ในตอนนั้นนางมีน้องสาวนามว่าเฟรย่าอยู่ข้างกายของนางเสมอ เฟรย่านั้นมีนิสัยที่ต่างจากลาเวนนามาก เพราะนางนั้นมีนิสัยที่ดีและเชื่อมั่นในความรัก นางยังได้รักกับชายคนหนึ่งจนตั้งครรภ์ ลาเวนนาพี่ของนางจึงรู้สึกไม่ค่อยพอใจ เพราะชายคนนั้นมั่นหมายกับคนอื่นแล้ว แต่เฟรย่าก็ยังคงเชื่อในความรักของชายคนนั้น และแก้ตัวให้เขาว่าเขาไม่ได้รักนาง ลาเวนนาจึงทำหน้าเคร่งเครียด แล้วบอกว่าเขาจะปฏิเสธเจ้าและลูกสาวของเจ้าด้วย เฟรย่าก็ไม่เชื่อ นางต่อว่าพี่ของนางไปว่า พี่รู้หลายสิ่งลาเวนนาแต่ถ้าว่าไม่ใช่ทุกสิ่ง แล้วก็เดินออกไป ลาเวนนาจึงพูดว่าเกรงว่าจะใช่ทุกสิ่ง และเวลาก็ผ่านไป จนเฟรย่าให้กำเนิดธิดาน้อย นางที่เชื่อมั่นในความรักก็ได้รับรางวัลตอบแทน นางได้รับจดหมายจากชายที่นางรักว่าเขาจะยอมผิดใจกับครอบครัว แล้วมาแอบแต่งงานกับเฟรย่า เขายังได้นัดให้เฟรย่าออกมาเจอ เฟรย่าดีใจมาก นางรีบลงมาหาเขา แต่เมื่อนางลงมาถึง อยู่ๆไฟก็ไหม้ห้องของนาง เฟรย่าจึงรีบวิ่งตรงดิ่งกลับไปที่ห้อง เมื่อมาถึงห้อง นางได้เห็นเปลนอน และลูกของนางถูกไฟเผาจนวอด หัวใจของนางถึงกับแตกสลาย นางยังได้เห็นทหารจับตัวชายที่นางรักไว้ ชายที่นางรักก็ได้แต่บอกนางแค่ว่าข้าไม่มีทางเลือก เฟรย่าจึงโกรธมาก แล้วนางก็ระเบิดพลังที่หลับไหลออกมา จนทำให้ร่างกายของชายคนนั้นกลายเป็นน้ำแข็งและแตกสลายไป แล้วเฟย่าก็สลบไป ผมของนางก็ได้กลายเป็นสีขาว หลังจากนั้นเฟรย่าก็ถูกความโกรธและความเศร้ากลืนกิน นางได้ลาจากพี่สาวของนาง และออกไปสร้างอาณาจักรของตนเองใหม่ ปกครองในนาม ราชินีน้ำแข็ง นางกลายเป็นคนที่ชั่วร้าย และไม่เชื่อในความรักอีกเลย นางสั่งให้ทหารไปฆ่าล้างครอบครัวชาวบ้าน และจับเด็กๆมาให้นาง เพราะนางคิดว่าในเมื่อนางไม่อาจฟูมฟักธิดาน้อยของนางได้ นางก็ขอฟูมฟักไพร่พลของนางแทน เมื่อทหารนำเด็กๆมาส่งที่ปราสาท เฟรย่าก็ออกมาต้อนรับ แล้วนางก็บอกกฎข้อเดียวของที่นี่ให้เหล่าเด็กฟังว่า ห้ามรู้สึกถึงรัก เพราะรักนั้นเป็นบาป บาปที่ข้าไม่ให้อภัย และสิ่งเดียวที่ข้าต้องการจากพวกเจ้าก็คือใจที่ภักดี นางได้ให้เด็กเหล่านั้นฝึกการต่อสู้เพิ่มความแข็งแกร่ง เพื่อเป็นนักรบและกองพรานให้นาง ราชินีก็ได้ใช้นกฮูกน้ำแข็งส่องดูทุกการกระทำของเด็กทุกคน จนนางได้เห็นว่ามีเด็กสองคนในกลุ่มนั้นมีทักษะเก่งกาจโดดเด่นกว่าคนอื่น นางจึงได้ถามทหารว่าเด็กชายหญิงคู่นั้นเป็นใคร ทหารก็ตอบว่าเอริกกับซาร่าพะยะค่ะ เอริกก็คือพรานป่าค่ะ และดูเหมือนว่าพรานป่ากับซาร่านั้นจะตกหลุมรักกัน เมื่อพวกเขาเติบใหญ่ ราชินีน้ำแข็งก็ส่งพวกเขาไปออกรบ รบศึกแล้วศึกเล่ากองพรานก็มักจะกลับมาพร้อมกับชัยชนะเสมอ ราชินีน้ำแข็งจึงพอใจมาก แต่อยู่มาคืนหนึ่งพรานป่าได้ออกมาหาซาร่า พวกเขานั้นได้ทำผิดกฎ พวกเขามีความรักต่อกัน และยังได้แอบมีความสัมพันธ์กันแบบลึกซึ้ง ซาร่าได้มอบสร้อยของแม่นางให้พรานป่า เพื่อเป็นเครื่องหมายการแต่งงาน แต่แล้วการกระทำของพวกเขาก็ไม่พ้นจากสายตาของราชินี ราชินีน้ำแข็งรู้สึกผิดหวังมาก ซาร่าก็กล่าวขอร้องราชินีให้ปล่อยพวกเขาไป ราชินีจึงบอกว่าอยากไปใช่ไหม งั้นก็ไปหากันให้ได้ พร้อมให้กองพรานคนอื่นเข้ามาต่อสู้กับพวกเขา พวกเขาถูกยึดอาวุธและแยกออกจากกัน หลังจากนั้นซาร่ากับพรานป่าก็ถูกรุม พวกเขาทั้งสองพยายามต่อสู้เพื่อมาหากัน ทั้งคู่นั้นฝีมือดีมาก จนสามารถล้มทุกคนได้ พวกเขาจึงเดินเข้ามาหากันด้วยความดีใจ แต่แล้วราชินีก็ได้สร้างกำแพงน้ำแข็งขึ้นมา ขวางพวกเขาไว้ แล้วพรานป่าก็ได้เห็นซาร่าถูกแทงต่อหน้าต่อตา เขาตกใจมาก จึงพยายามชกกำแพงให้แตกออก แต่ก็ไม่เป็นผล แล้วเขาก็นั่งลงไปด้วยความเศร้า และก็ถูกไม้ฟาดเข้าที่หัวจนสลบไป แล้วราชินีก็สั่งกองพรานว่าเอามันไปให้พ้นตา พรานป่าจึงถูกโยนทิ้งลงแม่น้ำ และเวลาก็ล่วงเลยผ่านไป จากวันกลายเป็นหลายปี จักรวรรดิของเฟรย่ารุ่งโรจน์ขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่ของลาเวนนาพี่สาวนางตกไปอยู่กับสโนไวท์และพรานป่า แล้วเรื่องก็ตัดมาที่ 7 ปีต่อมา ในอาณาจักรของสโนไวท์ขณะที่ทหารกำลังขนย้ายกระจกวิเศษ อยู่ๆพวกเขาก็ถูกฆ่าตายหมด เจ้าชายวิลเลียมจึงนำข่าวนี้มาบอกกับพรานป่า ว่ากระจกวิเศษไม่อยู่แล้ว และพูดต่อว่าเราเชื่อว่ามนต์มืดนั้นหายไปพร้อมกับลาเวนนา แต่ถ้าว่าเราคิดผิดยังมีอำนาจมืดอยู่ในกระจก แถมยังแกร่งกล้าขึ้นเรื่อยๆ 2 สัปดาห์ก่อนราชินีสโนไวท์สั่งกองทหารให้นำกระจกวิเศษไปไว้ในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่ทั้งกองกลับหายสาบสูญ แล้วเจ้าชายวิลเลียมก็ได้ขอให้พรานป่าออกตามหากระจกให้ ขณะคุยกันพรานป่าก็ได้สังเกตเห็นนกฮูกน้ำแข็งกำลังแอบฟังและดูพวกเขา เขาจึงขว้างขวานออกไปใส่นกฮูกจนมันแตกเป็นเสี่ยงๆ เจ้าชายวิลเลียมจึงถามเขาว่านั่นมันตัวอะไร พรานป่านั้นรู้จักมันดี จึงบอกว่านกนี่เป็นสายของเฟรย่าราชินีน้ำแข็งแห่งทิศเหนือ ตอนนี้นางคงรู้เรื่องกระจกแล้ว และถ้านางหามันเจอ ทุกสรรพสิ่งที่เรารักจะตายอยู่ใต้น้ำแข็งหมด ในด้านของราชินีน้ำแข็ง นางนั้นได้รู้แล้วว่าพรานป่ายังไม่ตาย นางยังได้สั่งให้กองพรานออกตามหากระจกวิเศษ เพื่อเพิ่มพลังอำนาจให้แก่นาง ในด้านของพรานป่า เขากับคนแคระอีกสองคนได้ออกตามหากระจกวิเศษ จนมาเจอกับซากศพของทหาร จนได้รู้ว่าพวกเขานั้นฆ่ากันเอง พรานป่าเดินตามหาเบาะแสไปเรื่อยๆ จนไปพบกับศพทหารที่ตายด้วยลูกศรธนูแปลกๆ ศรที่ทำจากเพชรและทองนายพรานจึงแปลกใจและเดาว่าศรนี่ต้องเป็นของผู้ที่ได้กระจกไปแน่ แล้วเขาก็ไปที่บาร์แห่งหนึ่งเพื่อหาเบาะแสกับเจ้าของร้าน เขาได้ให้เงินแลกกับข้อมูล แต่ก็ไม่ได้ข้อมูลที่ต้องการ เขาจึงกลับไปที่โต๊ะ แต่แล้วสักพักหนึ่งได้มีชายกลุ่มหนึ่งเข้ามาที่ร้าน พวกเขาได้เข้ามาแซวคนแคระทั้งสอง ว่าเป็นลูกของพรานป่า คนแคระจึงโมโหและบอกขู่ไปว่า เรามากับพรานป่าที่มาจากกองพรานที่สามารถเด็ดหัวพวกเจ้าได้ในพริบตา แต่ชายกลุ่มนั้นก็ดันมาจากกองพรานด้วย พวกเขาจึงสู้กันอย่างดุเดือด นายพรานถูกซ้อมจนเละไม่เป็นท่า เขาเกือบจะถูกฆ่า แต่โชคดีที่มีคนมาช่วยเขาไว้ได้ทัน เขาจึงรอดมาได้ แล้วคนที่เข้ามาช่วยเขาก็ถอดหน้ากากออกมา เผยให้เห็นใบหน้าของคนที่คิดว่าตายไปแล้ว พรานป่าตกใจมาก แล้วซาร่าก็ใช้มือฟาดลงไปที่คอของพรานป่า จนเขาสลบไป เมื่อเขาตื่นขึ้นมาก็พบกับซาร่า ซาร่าได้มัดเขาไว้ และบอกว่าแก่ไปเยอะเลยนะ พรานป่าก็ไม่อยากจะเชื่อ เพราะเขานั้นเห็นนางตายกับตาจริงๆ ซาร่านั้นโกรธเขามาก เพราะวันนั้นนางได้เห็นภาพจากอีกฟากกำแพงน้ำแข็งว่าพรานป่านั้นต่อสู้สักพัก แล้วก็หนีไปคนเดียว และวันนั้นซาร่าก็ไม่ได้ถูกฆ่า แต่เพียงแค่ถูกต่อยจนสลบไป ราชินีน้ำแข็งได้ปั่นหัวพวกเขา พรานป่าจึงพยายามอธิบายทุกอย่างให้ซาร่าฟัง ว่าข้าเห็นเจ้าตายต่อหน้าต่อตา ข้าสาบานได้ แต่ซาร่าก็ไม่เชื่อ นางเอามีดไปจ่อที่คอของพรานป่า พรานป่าจึงจับข้อมือนาง แล้วบิดให้นางปล่อยมีด พร้อมผลักตัวนางลงไปนอน แต่ซาร่าก็นำมีดอีกเล่มที่ซ่อนไว้ออกมาจ่อที่คอของเขา เขาจึงพูดว่า หากหน้าเจ้าจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่ได้เห็นก่อนตาย ข้าก็ปลาบปลื้ม ซาร่าจึงนำมีดออกและเตะเขาแทน เช้าวันต่อมาซาร่าก็ถามนายพรานเกี่ยวกับเรื่องกระจกวิเศษ แล้วนางก็ตัดสินใจออกตามหากระจกด้วย เพื่อขัดขวางราชินีน้ำแข็ง พวกเขาจึงเริ่มออกเดินทางด้วยกัน พรานป่าก็พยายามง้อซาร่า แต่ซาร่าก็ไม่ยอมดีด้วย เดินทางไปได้สักพัก พวกเขาก็ติดกับดักเข้า และสักพักหนึ่งคนแคระหญิงคนหนึ่งก็ถือหน้าไม้เดินตรงเข้ามา พรานป่าจึงพูดว่าแม่หญิงตัวเล็กเราไม่ได้บาดหมางกับเจ้า เรากำลังตามหากระจก และถามว่าเจ้าอยากได้อะไร คนแคระหญิงจึงตอบว่าเงินทองที่พวกเจ้ามีพรานป่าจึงนำลูกศรธนูฝังเพชรออกมาคนแคระหญิงจึงถามว่าได้มาจากไหนพรานป่าก็บอกว่าปล่อยเราลงก่อนสิแล้วจะบอกคนแคระหญิงจึงยอมเมื่อคนแคระหญิงได้ลูกธนูไปนางก็บอกว่าข้ามีข้อเสนอตอนนี้ให้พักรบก่อนและบอกว่าลูกธนูนี้เป็นของกอบลินมันเป็นยอดขโมยมือหนึ่งของโลกซาร่าจึงถามว่าและจะตามจับได้ที่ไหนคนแคระหญิงจึงตอบว่ามีป่าลับแลอยู่แถวแม่น้ำดอเรียนว่ากันว่าเป็นที่เก็บสมบัติของกอบลินทั้งทองเงินเพชรพลอยสุดลูกหูลูกตาแล้วพรานป่าก็พูดว่าช่วยบอกทางได้ไหมคนแคระหญิงก็บอกว่านี่แหละข้อเสนอที่จะเจรจาพวกเราจะไปด้วยกันพวกเจ้าได้กระจกพวกเราก็จะได้สมบัติพรานป่าก็ตกลงและพวกเขาก็ออกเดินทางพวกเขาร่องเรือไปตามแม่น้ำจนมาถึงทางลับแลเดินตรงเข้าไปพวกเขาก็เริ่มเห็นโครงกระดูกมนุษย์ตามทางและศพของกอบลินพรานป่าและซาร่าก็เริ่มรู้สึกแปลกๆพวกเขายังได้เดินข้ามสะพานที่ข้างล่างเป็นธารทองคำร้อนและพวกเขาก็ได้เจอกับกระจกวิเศษพรานป่าสังเกตเห็นศพกอบลินรอบๆจึงพูดว่าพวกมันฆ่ากันเองแล้วเขาก็หันมาบอกกับทุกคนว่าเอาผ้าคลุมกระจกไว้และอย่ามองกระจกแล้วก็ค่อยๆเดินตรงไปหากระจกแต่ทันใดนั้นกอบลินตัวหนึ่งก็โดดลงมาขวางพวกเขาไว้พวกเขาจึงหยุดนิ่งกอบลินไล่ดมกลิ่นของพวกเขาทุกคนจนมาถึงคนแคระหญิงนางได้กุมสมบัติของกอบลินที่เก็บได้ระหว่างทางไว้ในมือกอบลินจึงโกรธมากคำรามใส่นางซาร่าจึงได้ใช้ดาบฟันไปที่หน้าของกอบลินแล้วพวกเขาก็สู้กันเหล่าคนแคระก็ได้รีบนำผ้าไปคลุมกระจกและช่วยกันยกออกไปแล้วพรานป่ากับซาร่าก็สามารถฆ่ากอบลินตัวนั้นได้ซาร่ายังได้เห็นสร้อยที่นางเคยให้พรานป่าไว้นางจึงรู้สึกทึ่งแต่ก่อนจะได้พูดอะไรเหล่ากอบลินอีกฝูงก็ตรงเข้ามาพวกเขาจึงต้องรีบหนีเมื่อไปถึงสะพานพรานป่าก็ให้ซาร่าข้ามไปแล้วเขาก็ใช้ขวานตัดสะพานเพื่อช่วยทุกคนไว้เขาตะโกนบอกซาร่าให้นำกระจกไปไว้ในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วเขาก็สู้กับกอบลินคนเดียวแต่ซาร่านั้นไม่ยอมไปนางอยากช่วยพรานป่านางจึงนำศรธนูจิ้มลงไปในศพของกอบลินข้างๆพอเลือดของมันเป็นเหมือนน้ำมันดิบแล้วนางก็จุดไฟยิงธนูใส่เหล่ากอบลินเหล่ากอบลินจึงไฟลุกท่วมตัวแต่พวกเขาก็รู้สึกเศร้าเพราะคิดว่าพรานป่าคงถูกเผาไปด้วยแต่แล้วพรานป่าก็ไต่เถาวัลย์ขึ้นมาจนพวกเขาแปลกใจและพวกเขาก็เดินทางต่อและไปแวะพักที่ถิ่นแห่งภูตบินที่นี่พรานป่ากับซาร่ายังได้คืนดีกันและมีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้งเช้าวันต่อมาลมได้พัดผ้าที่กระจกออกครึ่งหนึ่งกระจกวิเศษจึงเริ่มส่งเสียงสะกดจิตให้พรานป่าฆ่าพรานป่าก็เริ่มตกอยู่ในห้วงภวังค์แต่โชคดีที่ซาร่ามาแตะที่ไหล่เขาพรานป่าจึงตกใจและหลุดออกจากห้วงภวังค์แต่เขาก็เหมือนจะเริ่มรู้อะไรสักอย่างจึงกล่าวถามซาร่าว่าเจ้าเป็นตัวเองไหม เจ้าจริงใจกับข้าหรือเปล่าพร้อมนำมีดใส่มือของซาร่าแล้ววางมันลงตรงกลางอกขณะเดียวกันพื้นรอบๆก็เริ่มกลายเป็นน้ำแข็งแล้วอยู่ๆกองพรานพร้อมราชินีน้ำแข็งก็ตรงมาหาพวกเขาพอซาร่านั้นภักดีต่อราชินีน้ำแข็งมาตลอดและนางก็ถูกราชินีส่งมาหาพรานป่าราชินีสั่งให้ทหารไปนำกระจกมาคนแคระหญิงจึงพยายามขวางไว้พวกเขาจึงถูกทำให้กลายเป็นน้ำแข็งแล้วราชินีก็สั่งให้ซาร่าฆ่าพรานป่าซาร่าจึงยิงธนูปักตรงกลางอกของพรานป่าพรานป่าล้มลงไปนอนแน่นิ่งแล้วราชินีพร้อมกองพรานก็นำกระจกวิเศษกลับไปคนแคระอีก2คนที่เหลือจึงรีบมาช่วยพรานป่าเขาดึงธนูออกมาแล้วพรานป่าก็ฟื้นขึ้นมาด้วยเขาจับแผลของตนเองและก็เห็นว่าสร้อยของซาร่าช่วยเขาไว้คนแคระจึงพูดว่าโชคดีที่นางยิงพลาดแต่พรานป่าก็พูดว่านางไม่เคยยิงพลาดแล้วเขาก็ยิ้มออกมาและรู้สึกมีความหวังแล้วภูตบินก็นำกวางมาให้พวกเขาพวกเขาจึงขี่มันมุ่งหน้าไปยังปราสาทของราชินีน้ำแข็งในด้านของราชินีน้ำแข็งนางได้มายืนคุยกับกระจกวิเศษเสียงของกระจกก็ได้บอกให้นางไล่คาถาเอ่ยคำจารึกราชินีน้ำแข็งก็เปล่งเสียงร่ายคาถาออกมาว่ากระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดผู้ใดงามเลิศในปฐพีธารทองก็ได้ไหลออกมาพร้อมทั้งกายร่างเป็นราชินีผู้ชั่วร้ายลาวินนาราชินีน้ำแข็งรู้สึกผงะเล็กน้อยและเอ่ยถามด้วยความสงสัยว่าพี่ยังไม่ตายลาเวนนาจึงพูดว่าเหมือนตายและก็ไม่ตายข้าละจากร่างเก่าเข้าไปสิงสู่อยู่ในกระจกฝังจิตอยู่ในนั้นจนกระทั่งเจ้าปลดปล่อยข้าและลาเวนนานั้นก็อยากจะแก้แค้นสโนไวท์มากนางได้สั่งให้กองพรานออกโจมตีราชินีน้ำแข็งจึงรู้สึกไม่ค่อยพอใจและพูดว่านี่เป็นอาณาจักรของข้าลาเวนนาจึงพูดว่าอย่าลืมหนี้บุญคุณที่ติดข้าอยู่เจ้าเป็นอย่างทุกวันนี้ได้เพราะข้าแล้วก็เดินออกไปในด้านของพรานป่าเขาได้แอบปีนเขาลักลอบเข้ามาในปราสาทพรานป่าตรงมายังห้องโถงที่ราชินีน้ำแข็งกำลังประกาศบอกกองพรานให้เตรียมตัวรบขณะที่นางพูดพรานป่าก็ได้แอบเล็งหน้าไม้ตรงมายังราชินีน้ำแข็งแล้วเขาก็ลั่นไกยิงศรธนูออกมาแต่แล้วลาเวนนาก็มาช่วยนางไว้นางคว้าจับลูกศรนั้นและหันมาพูดทักทายพรานป่าว่าสวัสดีเอลิคิดถึงเจ้านะแล้วก็ปาศรกลับไปพรานป่าก็ขยับหลบซาร่าจึงใช้ดาบพยายามฆ่าราชินีน้ำแข็งแทนแต่แล้วการกระทำของนางก็ต้องถูกหยุดด้วยน้ำแข็งทหารก็ตรงเข้ามาจับพวกเขาพวกเขาทั้งสองได้ถูกพิพากษาให้ตายพรานป่าจึงพยายามพูดให้เหล่ากองพรานได้คิดถึงความรักที่แท้จริงและหันมาร่วมสู้กับเขาแต่ก็ไม่มีใครฟังซาร่าจึงจับมือพรานป่าและพูดว่าจะอยู่หรือตายก็เคียงข้างแล้วกองพรานคนหนึ่งก็นำดาบขึ้นมาเพื่อจะฆ่าพวกเขาแต่แล้วเขาก็ตัดสินใจฟันลงไปที่โซ่ของพรานป่าแทนแล้วพูดบอกว่าข้าอยู่ข้างเจ้ากองพรานคนอื่นๆก็เริ่มเปลี่ยนข้างมาอยู่กับพรานป่า ลาเวนนาจึงโมโหมาก นางได้ใช้พลังสีดำที่คล้ายกับเหล็กแหลมไล่ฆ่ากองพรานทุกคน ราชินีน้ำแข็งเห็นแบบนั้นจึงบอกให้พี่ของนางหยุด เพราะนางก็รักไพร่พลของนาง แต่พี่ของนางก็ไม่หยุด นางจึงตะโกนว่าพอได้แล้ว และสร้างกำแพงน้ำแข็งขึ้นมาช่วยพวกเขาพรานป่าก็บอกซาร่าว่าปล่อยกระจกไว้ไม่ได้ พวกเขาจึงพยายามปีนข้ามกำแพงน้ำแข็ง ลาเวนนาต่อว่าน้องของนางไปว่า อุตส่าห์นึกว่ากำจัดจุดอ่อนให้เจ้าไปจนหมดสิ้นแล้ว นึกว่าข้าทำให้เจ้าแข็งแกร่งขึ้นแล้ว แท้ที่จริงยังน่าสมเพช ราชินีน้ำแข็งจึงถามว่าพี่ทำให้ข้าแข็งแกร่งยังไงเหรอ พี่ทำอะไร แต่ลาเวนนาก็ไม่ตอบ และบอกว่าข้าไม่จำเป็นต้องเฉลยสิ่งใดกับเจ้า แต่ราชินีน้ำแข็งก็รู้ว่าพี่ของนางเป็นส่วนหนึ่งของกระจก จึงใช้จุดนี้บอกว่าข้าเป็นคนเรียกพี่ออกมา และครั้งนี้พี่จะต้องอยู่ในอานัตของข้า พร้อมกับจับใบหน้าของราเวนนา ทันใดนั้นหน้าของราเวนนาก็กลายเป็นทองคำ แล้วราชินีน้ำแข็งก็พูดเอ่ยว่าเฉลยความจริงมากระจกวิเศษบอกข้าเถิด แล้วภาพก็ย้อนกลับไปในตอนที่เฟรย่าให้กำเนิดธิดาน้อย ลาเวนนานั้นได้กล่าวถามกระจกวิเศษว่าใครงามเลิศในปฐพี กระจกก็ได้บอกว่าเป็นนาง แต่ก็ได้บอกเตือนว่าอีกไม่นานทารกน้อยในอ้อมอกของน้องสาวท่านจะเติบใหญ่เป็นสตรีผู้เรอโฉมงามกว่าแม้แต่พระองค์ ลาเวนนาจึงวางแผนสะกดจิตสั่งให้ชายที่เฟย่ารักฆ่าลูกของนาง เมื่อราชินีน้ำแข็งรู้ความจริง นางจึงเสียใจมาก เพราะนางรักลูกของนางมาก และก็รักพี่ของนางด้วย แล้วลาเวนนาก็ใช้พลังของนางแทงใส่ราชินีน้ำแข็ง กำแพงน้ำแข็งจึงทลายลง พรานป่าและพวกที่ปีนมาได้สักพักจึงถลายล่วงลงมา ลาเวนนาก็โจมตีใส่พวกเขาอีก พรานป่าก็ตรงเข้ามาสู้กับราเวนนา แต่ก็สู้ไม่ได้เลย ราชินีน้ำแข็งจึงตรงเข้ามากอดพี่ของนางไว้ และใช้พลังทำให้นางแข็งตัว แต่แล้วนางก็ถูกพี่ของนางใช้เหล็กดำแทงจนทะลุล่าง นางจึงล้มลงไป แล้วลาเวนนาก็พูดว่าข้าเสียใจนะที่ปลิดชีพธิดาเจ้า คิดหรือว่าข้าไม่อยากมีลูก คิดหรือว่าข้าไม่อยากมีความรัก แต่ของพวกนั้นมันไม่เหมาะควรกับข้า ข้าครองชะตาที่เหนือกว่านั้น แล้วพรานป่าก็ลุกขึ้นมาสู้อีกครั้ง ด้วยความร่วมมือของราชินีน้ำแข็ง ในเฮือกสุดท้ายของนาง นางได้ทำให้กระจกวิเศษกลายเป็นน้ำแข็ง พรานป่าจึงใช้โอกาสนี้ปาขวานใส่กระจก จนมันแตกออกเป็นเสี่ยงๆ ร่างกายของราเวนนาจึงกลายเป็นทองคำและแตกสลายไป ราชินีน้ำแข็งก็ได้เห็นภาพของนางกำลังนั่งอุ้มทารกน้อยไว้ในอ้อมอก แล้วนางก็สิ้นใจตามพี่ของนางไป ทุกคนที่ถูกนางทำให้เป็นน้ำแข็งก็คืนร่างเดิม เด็กทุกคนที่ถูกจับมาก็ได้เป็นอิสระ พรานป่ากับซาร่าก็จูบกันอย่างดีใจ แล้วเรื่องแล้วก็ได้จบลง ก็จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่องพรานป่าและราชินีน้ำแข็ง เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แพลวด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย